ไหนมาห้าสี่สามสองหนึ่งมาครับมากลางเลยกลางเลยกลางเลย สวยเพื่อนแล้วออกทางเดิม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 มาทางไหนออกทางนั้นมาทางไหนออกทางนั้น ดึงกลับดึงกลับยาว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 ยาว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  walk south west มา walk south west มา walk south west มา defensive กันไว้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 รอรอรอสวนนะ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 เพื่อนรอสวนนะรอสวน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  walk west ก่อน walk west walk west ยาว walk west ยาวมองนะนอนิดมองนอนิดมองนอนิดนอนิดในห้า นอนิดในสี่สามสองหนึ่งเนียนเนียน tower เนียน tower เนียน tower นอนิด สวย แล้วดึงกลับ west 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 defensive ขึ้นรอกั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 นรอขึ้น กลางจูกลางจูมีจูไหมมีจูไหมมีจูมีไหนก่อนเพื่อนมีจูมีไหนก่อนเพื่อนมีจูมีไหนก่อนเพื่อนแล้วรอสวนยิดรอสวนยิดรอสวนยิดรอสวนยุทธ fake หนึ่ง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  fake ขอหนึ่ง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  fake สามสองหนึ่งหนึ่ง fake ครับสวนรอรอถอยมาก่อนเพื่อนระวัง เตรียมตัวสวนห้าสี่สี่สามสองหนึ่งอีบิ๊กแคปโคตรๆเลยกูบอกเลยบิ๊กแคปโคตรๆ นั่นแหละนั่นแหละแล้วโมแล้วโมการ defensive ทุกอย่างเข้ามา คิว ดับเบิลยู ตัวในเรา คิว ดับเบิลยู ตัวในเราอย่าเดินเฉยๆ คิว ดับเบิลยู ตัวในเราอย่าเดินเฉยๆรอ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 ย้อนขึ้นมาเตรียมตัวเตรียมตัว bomb gate bomb gate bomb gate five four three two one west west fucking west fucking west west สวยแล้วดึงกลับดึงกลับดึงกลับมาที่ดึงกลับมา west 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 ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนถอยถอยกันมา north west ก่อนถอยกันมา north west ก่อนถอยกันมา north west ก่อนถอยมา north west ก่อนถอยมา north west ก่อนมันรีมาแล้วมันรีมันมันรีมาแล้วมันรีถอยมา north west ถอยมา north west north west ก่อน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  defensive defensive ดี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  defensive ตัดดีโฮตัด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 โฮ five four three two one สวนอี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 
ดูละดูละดูละ
ไม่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 ถอยไม่ถอยแค่ยืนแค่ยืนรับแค่ยืนรับใช้จูใช้จูใช้ resist resist พร้อมให้หมด defensive พร้อมให้หมดมีอะไรพร้อมให้หมดมีอะไรพร้อมให้หมดย้อนขึ้นมาย้อนขึ้นมาแล้วรอสวนครับแล้วรอสวนรอสวนอีกสิบวิสวนได้อย่าถอยเยอะอย่าถอยเยอะดันกลับมาดันกลับมาเพื่อนข้างหลังดันกลับมาเพื่อนข้างหลังดันกลับมา five four three two one อีกรัวๆเร็ว
โอ้ย
ได้ปะได้ปะ
เกียร์เบรกสวยว่ะ
แถวนอนนอนนอนขึ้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 นนอนเพื่อนเพื่อนพยายามลงไปที่นอนเลย มาที่ปิงเต้มาที่ปิงเต้มาที่ปิงเลยมันหนีมันหนีมันกลัวมันกลัวมันตัดกลัวมันตัดกลัวมันตัดกลัวไอ้พวกสมส้มมันโง่ไอ้พวกสมส้มมันโง่ไอ้ตัวเข้าไปหนึ่งเฟกเอาหนึ่งเฟกเอาหนึ่งเฟกเข้าไปดัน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 เข้าไปมีรองเท้ากดรองเท้าเข้าไปมีรองเท้ากดรองเท้าเข้าไปลูกที่ลูกที่เกตเซาลูกที่เกตเซาเวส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 เราจะตะลุยเข้าไปข้างในตะลุยเข้าไปข้างในเลยข้างในเลยกดไหนเข้ามาสาม มสองหนึ่ง
เบอร์พี่เต้
แล้วพูดแล้วพูดต่อแล้วพูดต่อแล้วพูดต่ออย่าปล่อยให้เพื่อนรอดอย่าปล่อยให้เพื่อนมันรอดเพื่อนมันก็ตายเพื่อนมันก็เหี้ยเหมือนมันเพื่อนมันก็เหี้ยเหมือนมันตรงส้มอ่ะดันออกมามึงดันออกมามึงดันออกมาเหี้ยมึงอย่าถอยมึงดันออกมามึงดันออกมาต่อมึงดันออกมาต่อตามกูทันเนี่ยดันออกมามึงดันมาแล้วฆ่ามันได้หมดไอ้เหี้ยไอ้พวกสัตว์ที่มันส้นตีนมันตีเราเขียวไปมาเซาเวต่อวงเซาเวต่อวงเซาเวต่อกลับมารวมเพื่อนข้างหน้าถอยมาข้างหลังเพื่อนข้างหลังมาข้างหน้าทันเพื่อนข้างหลังมาข้างหน้าทันเพื่อนข้างหลังมาข้างหน้าทันลูกเสาลูกเสาลูกเสาเวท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  five four three two one go ไอ้สัตว์
มีคนรู้
ไอ้เออดันต่อดันต่อดัน fucking west ต่อ fucking west fucking west คิว ดับเบิลยู คิว ดับเบิลยู คิว ดับเบิลยู ไปผ่านมาใน คิว ดับเบิลยู ผ่านชก reset reset ผ่านชกมาผ่านชกมาขึ้นชกขึ้นชกให้เก้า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  เอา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 
มันนี่เอามันนี่เด็กสี่สองเนี่ย
เอาเหี้ยอะไรเนี่ยเอา
เก้าให้เก้าให้เก้า
ไหล
มันต่อเล็กต่อน้อยว่ะข้างนี้
ไม่
เออเอาเย็นเลย
มันดีเมาส์พี่เต้
เอาเย็นนี้ก็ได้
ตรงนี้มันดีเมาส์
มอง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 เสามอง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 เสาไปก่อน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 แบ็คแบ็คก่อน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  รอรอแล้วบุก
รับอยู่รับอยู่รับอยู่
Five four three two one fucking เสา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 ตรงต้นไม้ตรงต้นไม้ตรงต้นไม้สวยแล้วดันต่อแล้วดันต่อแล้วดันต่อกูต่อเดี๋ยวมึงจะวางจูข้างหน้ามึงเดินมาหากูได้เลยกูวางจูข้างหน้าแล้วดันมาดันมาดันมาวันที่สองมันมีสามสองหนึ่งไงเห็นป่ะกูสั่งแบบ ซี วี พี ได้ด้วยเห็นป่ะเห็นป่ะ ดันต่อดันต่อดันต่อไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวเต็มตัวเต็มตัวอีกหกวิอีกหกวิอีกหกวิเสาในเราต้องทำแล้วครับต้องทำไม่ได้ต้องทำไม่ได้มีไหนกดไหนมีจูกดจูสามสองหนึ่งไม่เรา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 เข้ามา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  นั่นแหละนั่นแหละเพื่อนนั่นแหละนั่นแหละ
โดนทุกทางแล้วโดนทุกทางแล้ว
นั่นแหละนั่นแหละขึ้นนอนขึ้นนอนเหรออะไรนะอะไรนะขึ้นนอนขึ้นนอนขึ้นนอนขึ้นเดี๋ยวไปเอางี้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 มาตามกูมาเอางี้มาตามกูมาเอางี้ตามกูมากดไหนกดไหนดีเวนตีปอมันมาดีเวนตีปอมันมามีสไลด์กดสไลด์มีสปินกดสปินออกมาให้ได้ก่อนออกมาให้ได้ก่อนแล้ว คิว ดับเบิลยู ตัวใกล้เรา คิว ดับเบิลยู ตัวใกล้เราก่อนถ้า Q ไม่ได้ลงเสายิงมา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 เสายิงมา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 เห็นสะพานน้ำป่ะไปสะพานน้ำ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 เตรียมตัวสวนนะสวนน็อตเวสนะก่อนถึงสะพานน้ำนะห้าสี่สามสองหนึ่งสวนน็อตเวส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 
เยี่ยม
fucking ตายได้สัตว์มันมาแล้วถอยก่อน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 
มันอาป้าหมดอีกแล้วไอ้เหี้ย
ยกขึ้นมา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  รอรอรอยังไม่รีบยังไม่รีบ
เยอะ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 
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่ space ก่อน space กระจายก่อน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 รักษาพื้นที่หน้าน้ำไว้หน้าน้ำไว้เต็มตัวข้างบนนะนอนเบนนะนอนเบนนะเพื่อนนอนเบนนะไหลนอนมาก่อน
จากข้างบน
นอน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 กดไหนกดไหนกดไหนกูบอกจู
โอ้ยเบสซิ่งโอ้ยเบสซิ่งโอ้ย
ถอยมาถอยมาถอยมา
พยายามอยู่แล้วพยายามอยู่แล้ว
ยอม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 
แล้วตัวแล้วตัวแล้ว
อยู่อย่าหนีวงอยู่อย่าหนี
ยอมยอมไหลมาไหลมาไหลมารอสวนห้าสี่สามสองหนึ่งชาโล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 ช็อตชาโลช็อตชาโลช็อตชาโลช็อต
โดนโดนบาดอน
โอเคถอยเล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 ยพัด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 มาครับพัดพัดข้ามมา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  มัน เอ็ม วี พี จากว่าตีบอมนะ
อืม
รอหวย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  เช็คเพื่อนหน่อย
สวย
รอสวนนะรอสวนกลางสะพานสวนกลางสะพานเลยห้าสี่สามสองหนึ่งสวนกลางสะพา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 น
พ่อมึงไอ้สัส
ได้อยู่ได้อยู่แล้วถอยมานี้ถอยมานี้มาถอยมานี้เพื่อนเพื่อนเพื่อนถอยมานี้ถอยมานี้ ถอยมานี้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 นอนนี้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 ครับนอนนี้นอนนี้นอนนี้มาจะมีจวงให้เรื่อยจะมีจวงให้เรื่อยจะมีเพื่อนทิ้งให้เรื่อยนอนนี้มานอนนี้มานอนนี้มาเห็นเต้ไหมเห็นเต้ไหมเต้เต้เป็นไงเต้เป็นไงถอยมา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 เรื่อยถอยมาเรื่อยเตรียมตัวสวนนะเตรียมตัวสวนสเปนในห้าสี่สามสองหนึ่งสเปนดิฟอยู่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  โคตรสวยเพื่อน โคตรสวยการจูการจูบล็อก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 ดิบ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 แล้วมีว่ามีนอนที่ต่อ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 มาตามชายป่าตามชายป่าชายเขาอากาศร่มเย็นไม่เจ็บไม่คันอากาศร่มเย็นไม่เจ็บไม่คัน กดไหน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 มีไหนกดไหนมีไหนกดไหนมีไหนกดไหนมีเดือนสิบอแอนโฮจันโฮจันโฮนี้เราสวนเราสวนระหว่างต้นไม้นะระหว่างต้นไม้เดี๋ยวกูรวบถอยมาก่อนถอยมาก่อนถอยมาก่อนเลยโอ้ยถอยมาถอยมาถอยมาก่อนชนแค่ตรงนี้นะชนแค่ตรงนี้นะชนแค่ตรงนี้เลยห้าสี่สามสองหนึ่งชนแค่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 
โดนสวน
ได้ไหม โอ้ยวงมาโอ้ยวงมา
ได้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 
ถอยไปถอยไปนานี้ต่อถอยนานี้ต่อถอยนานี้ต่อถอยนานี้ต่อเพื่อนเพื่อนเพื่อนถอยนานี้ต่อ นานี้ต่อนานี้ยาวยาวยาวรับผมทันปะรับผมทันปะผมจะตาย จะตายจะตายจะตายบอกนอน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 นอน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 ฟังผมฟังผมนอนนอนเดี๋ยวปิงให้ปิงให้พยายามข้ามมาตรงสะพานข้ามมาตรงสะพานน้ำพยายาม push back กลับมา push back กลับมาเห็นสะพานน้ำไหมพยายามพาเพื่อนไปสะพานน้ำไม่ได้ใครไม่ได้ sprint ออก sprint ออกแล้วมาว่าเดี๋ยวผมตามไปเดี๋ยวผมตามไป sprint ออกแล้วมาว่า sprint ออกแล้วมาว่าครับ
โอ้โหหลังสะพานหลังสะพานไว้หลังสะพานไว้หลังสะพานไว้ รออยู่อัพก่อนอยู่อัพก่อนรับดิวสุดาก่อน รอหลังสะพานในห้าสี่สามสองหนึ่งหลังสะพาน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 เยอะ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 กลับกลับกลับผู้กลับผู้กลับกลับเวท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 วอลเวทวอลเวทวอลเวทวอลวอลเวทสิบขึ้นสิบขึ้นกลางสะพานสิบขึ้นกลางสะพานระวังเวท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 โอ้โห เดฟแทงโฮให้ได้โฮให้ได้โฮให้ได้โฮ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 อย่าให้มันข้ามมาอย่าให้พวกแม่งข้ามมาอย่าให้พวกแม่งข้ามมาแล้วรอสวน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  เจ็ดวิมีสวนมีสวนมีสวนรอกลางสะพานกลางสะพานห้าสี่สามสองหนึ่งกลางสะพานกลางสะพานเยอะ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 กลางสะพานกลางสะพานลงน้อยไปลงน้อยไปลงน้อยไปลงน้อยสวยสวยสวยเอวิสิรับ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  กลาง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 เวลาโฮ
มาแล้วมาแล้วดิวิทีคิวขึ้นมาเพื่อนเดี๋ยวกลางตัวให้เดี๋ยวกลางตัวให้